ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูทุกคนนะครับ ทั้งในและต่างประเทศ มื้อนี้ สิมาเฮ็ดเลขสูตร ซึ่งเป็นสูตรครับ สูตรที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่งงวดที่ผ่านมาก็คือ ตรงๆครับ สูตรมันเฮ็ดออกมาแล้วได้35และ36ซึ่งเป็นเลขบน มันก็ออกก็35ตรงครับบ่ได้ถือตัวกลับเลย เต็มๆซึ่งสูตรนี้มันสิได้เลขออกมาเป็นเลขสองคู่ ก็ยังงวดที่ผ่านมางวด16กันยายน2564ได้3536ก็ออกมา35อีหลี ต่อไปผมเฮ็ดให้เบิ่งครับเป็นเลขสูตรว่างวดนี้มันสิได้ตัวใด นี่ได้9 3 5เขาจะเอาแต่3ตัวท้ายนะครับ ซึ่งตัวหน้ามันก็คือ070บวกกัน มาบวกกันพี่น้องเอามาบวกกัน ล่างนี่ก็ออก90 90 90ครับพี่น้องเลขล่าง ก็สิเป็น9บวก3ก็ได้2 9บวก3ได้12พี่น้องได้12แต่เราจะเอาแค่ตัวทางหลังมันก็คือ2 2ต่อไป3 3มาบวก5 3มาบวก5ก็ ได้บ่แม่นพี่น้องผมขอโทษ เอา2คำตอบ ตัวนี้ มาบวก กับ5ก็สิได้เป็น7ต่อไป ก็เอา2มาบวก7ก็ได้9ครับ ได้แล้วหลัก10หลัก10ก็คือ9ต่อไปเราจะหาหลักหน่วย หลักหน่วยก็เอามาจากเลขล่างครับ9บวก0ก็ได้9คือเก่า ก็สิเป็น99ครับ99ได้แล้วคู่หนึ่ง ต่อไป เราจะมาหาหลักหน่วยอีก ตัวหนึ่ง หาจากไสครับหาจากนี้ครับ ช่องว่างระหว่าง3ไป9ก็คือ6 9ลงมา3ก็คือ6แล้วก็3ไป5ก็คือ2 5ลงมา3ก็คือ2คือเก่า ได้8ครับ หลัก10ก็คือโครงเดิม ก็คือ9หลักหน่วย ก็คือ8ครับ งวด1ตุลา64นี่1ตุลาคม2564นี่ก็คือ ที่ได้เลขอยู่2คู่ครับ ก็คือ99กับ98ครับผม99 98สำหรับเลขล่าง เฮา สิดึงเอาแค่หลักร้อยกับหลักสิบ บนครับ9กับ3แล้วก็เอา หลักสิบล่างเท่านั้น ดึงลงมาบวกกัน9บวก9ได้8ครับ9บวก3ได้12แต่ว่าเราเอาแค่2มันสิสลับตำแหน่งกันนะครับ ตัวบวกก่อนเอามาไว้หลังตัวบวกหลังเอามาไว้ก่อนครับ ซึ่ง เลขล่างงวดนี้ สูตรนี้ ได้28ครับผม สรุปเลยนะครับบาดนี้ สรุปเลย บน 99 และ 98 ล่าง 28 ล่าง 28 ครับ ล่าง 28 บน 99 98 ล่าง 28 สำหรับเลขสูตร เด่นบนสูตรที่ 1 นี่เป็นสูตรหนึ่งนะครับ สูตรที่ 1 สูตร 1 บน 99 98 ล่าง 28 ครับ ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้ทุกคนนะครับ ที่มารับชมรับฟังครับ ขอบคุณครับ